สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ในวาระดิถีขึ้นศักราชใหม่ 2564 ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดอำนวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่าน พบแต่สิ่งที่ดีงามไม่เจ็บไม่ไข้ มีโชคมีลาภ หวยนางฟ้างวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขเด่น 2 3 4 9 0 1 เลขชุดคู่โต๊ดบนล่าง 29 20 21 39 30 31 49 40 41 เลขดังแม่น้ำหนึ่งงวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขชุด 3 ตัว 2 2 2 0 2 1 3 0 7 2 9 3 ชุด 2 ตัว 2 1 1 0 2 0 3 7 ทรัพย์เศรษฐีงวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขชุด 2 ตัว 38 48 58 49 59 40 50 ชุดเด่นรองหรือชุดกัน 39 30
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ